หนูเล็กบลูเบอร์รี่อวดภาพอัลตราซาวด์กำลังท้องยินดีกับว่าที่คุณแม่ เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนนั้นสงสัยกันว่าภาพอัลตราซาวด์นั้นเป็นของนักร้องสาวหรือไม่ ซึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลาล่าอาร์สยามได้ประกาศข่าวดีของนักร้องร่วมค่ายว่า ตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่โดยเจ้าตัวได้โพสต์แจ้งข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมหนูเล็กบลูเบอร์รี่อวดภาพอัลตราซาวด์กำลังท้อง ยินดีกับว่าที่คุณแม่พร้อมแคปชั่นว่าอีกไม่กี่เดือน ก็จะได้เจอกันแล้ว พร้อมกับโลกใบใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วเจอกันนะ baby congratulation หนูเล็กชิมิชิมิ at หนูเล็ก underscore เบญจวรรณล่าสุดหนูเล็กบลูเบอร์รี่ก็ได้ยืนยันว่าข่าวดังกล่าวเป็นเรื่องจริงด้วยการลงภาพอัลตราซาวด์เด็ก และใส่อีโมจิเป็นรูปใจสีแดง และหลังจากที่หนูเล็กโพสต์รูปดังกล่าวไปก็มีเพื่อนๆมาร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมาย อาทิใบเตยอาสยามจ๊ะนงผณี ขนมจีน กุลมาศลูลูลาล่า และคนอื่นๆอีกมาก บันเทิงไทยรัฐออนไลน์ ก็ขอแสดงความยินดีกับหนูเล็กบลูเบอร์รี่กับการเป็นว่าที่คุณแม่อีกคนของวงการบันเทิง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ